สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ ตอนนี้เกมเปิดแล้วนะครับผม เกมเปิดแล้วไม่มีอะไรหรอก มีแค่ Iconic Moment Inter Milan นะครับผม ของผมจะเปิดสัก สามพัน แล้วกันนะ แล้วก็จะมีของ เอฟ ซี อีก สามพันสองร้อย นะฮะ ของ เอฟ ซี สามพันสองร้อย ของผม สามพัน ก็จะเป็น หกพันสองร้อย จะได้อาเรโน่ไหม จะได้เรโน่ไหมนะ ส่วน สามพัน ที่เหลือของผมเนี่ย จะไว้เปิดใน stream แล้วกันนะ ใน stream ของวันนี้ ห้าโมงเย็นนะฮะ โอเค วันนี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปดนะ วันที่เกมเปิดนี่แหละ เปิดในคลิป สามพัน บวกกับของ เอฟ ซี อีก สามพัน นะ แล้วก็เหลือ สามพัน ไว้ใน stream วันนี้ของฟรี สาม ครั้ง มาจัดของฟรีก่อน ของฟรีก่อนเลยนะครับผม เบอร์ดีผมเลยฮะ สามครั้ง อาเรโน่มาเลยคือหยุดนะ อาเรโน่มาคือหยุด ก็แย่แหละ มันต้องไปอิตาลีเว้ย มันต้องไปอิตาลีเว้ย เนี่ยคนเข้าเยอะช่วงนี้ สี่โมงนะฮะ คนเข้าเยอะ มันต้องไปอิตาลีกันไหม อันดับแรกต้องอิตาลีก่อน อันดับแรกต้องอิตาลีก่อน โอ้ย ไปแต่ลีกเนี้ย ลีกอะไรวะน่ะ เอาแล้ววะ เหมือนจะมีเวล ของฟรีไปลีกนั้นหมดเลยวะ นะ ของฟรีไม่ค่อยได้อะไรหรอกจริง ของฟรีไม่ค่อยได้ลุ้นอะ โอ้โห อังกฤษนะ พอลุ้นบอลดำปะ บอลทองว่ะ บอลทองว่ะ เดี๋ยวเช็คก่อน ขอเช็คนักเตะก่อน นะฮะ แม่หมุนจังเลย หมุนจังเลย ตำนานรอบนี้มีสี่ตัวนะ สี่ตัว นะผม อาเรโน คอมเบียโซ ซาเนติ ชิวู มีบอลดำ มี มีราฮิมสเตอร์ลิง ใช่ปะ ราฮิมสเตอร์ลิง เอริกเซน อิตาลีหมดเลยเหรอ ไม่ ไม่มีสเปนด้วยดีกว่า เฮ้ย อิตาลี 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 เยอะจังวะ ฝรั่งเศส อิตาลีมีสาม สี่ ห้า หก หกคน หก เจ็ด แปด เก้า สิบคน อิตาลีมีสิบคน ถ้าเราเปิดไปอิตาลีเรามีสิทธิ์ได้เลยว่ะ เอาจริง ถ้าเราเปิดไปได้อิตาลีนะ เรามีสิทธิ์ได้เลยนะ เดี๋ยวนะ แต่มันก็มีบอลทองด้วยนี่หว่า <laughs> มันก็มีบอลทองด้วยนี่หว่า ผมต้องเหลืองบไว้ เท่าไหร่วะ ต้องเหลืองบไว้ สามพันเจ็ดร้อย นะผม สามพันเจ็ดร้อย สามพันหกร้อย นี่แหละนะ โอเค เหลือเงินไว้ สามพันเจ็ดร้อย นะฮะ ไว้เปิด Iconic ด้วย เอ้ย เอาไว้เปิดนั้นด้วย เปิด Club Selection ด้วยนะ วินิซิอุส จูเนียร์ เอาไว้เปิด Club Selection ด้วย นักเตะจะเต็มเปล่าวะ ยังไม่ได้ลบเลย ยังไม่ได้ลบนักเตะเลย โอ้โห เอาวะน่าจะยากพอสมควร ไม่ไปอิตาลีเลยนะฮะ ไม่ไปอิตาลีเลย เฮ้ยสวยมา ยังไงสิ เฮ้ยบอลทองวะโอ้โห จะจะทุบโต๊ะ บอลทองอ่ะเนี่ยคือปัญหานะผม มันมีบอลทองด้วยนะฮะมีบอลเงินด้วยนี่คือปัญหา โอ้โหอิตาลีทั้งที รู้สึกจะยากไงไม่รู้ว่ารอบเนี้ยทุกคน รู้สึกว่ามันยากๆไงมันเอ้ยมามาสองตัวติดสองครั้งติดอิตาลี โอ้โหบอลเงินน่ะ โอ้ยอยากจะร้องไห้ เชี่ยเอ้ยอยากจะร้องไห้ โอ้โห ว่ายากแน่เลยอะ ยากอะ รอบนี้ค่อนข้างยากอาเดโน่นะฮะ สามพันเจ็ดนะเหลือเงินไว้สามสามพันเจ็ด ยากแน่เลย <laughs> ยากแน่ๆโอ้ยดูมันทำ ดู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 เขาทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอ้โห อิตาลี ยังไม่ได้บอลดำสักตัวเลยเนี่ย ยังไม่ได้บอลดำสักตัวเลย อีกแล้วเหรอ <laughs> คือไม่ไปอิตาลีเลยอะยากจัง โอ้โหนักเตะเต็มขออนุญาตลบนักเตะแป๊บ กูว่าแล้วต้องถึงเวลานี้อีกแล้วลบแม่งทุกรอบนักเตะเนี่ย โอเคครับผม ลบไปสิบเก้าคน ลบไปสิบเก้าคนนะฮะ ลบนักเตะไปสิบเก้าคนมาเปิดต่อนะผม เฮ้ย ยากจังเลยยากจังเลยยากจังเลย อาเรโน่จะได้ไหมใครเปิดได้ยืมรีวิวหน่อยนะ ใครเปิดได้ยืมรีวิวหน่อยนะโอ้โห อาเรโน่ อาเรโน่กู กะเอามาเป็นสำรองนะเนี่ยอาเรโน่ ต้องได้ดิวะ ต้องได้ดิวะ อิตาลีเนี่ยไป โอ้โหอังกฤษอะข้ามเลยก็แล้วกัน โอ้โหฟิวโจน ฟ้าก็ร้องอย่าไฟดับก็พอขอร้องอะ ขออย่างเดียวตอนนี้อย่าไฟดับนะถ้าไฟดับคือจบ คลิปคือหายอะไรหายทุกอย่าง ที่อัดไว้ตอนนี้นะฮะอย่าไฟดับก็พอ โอ้อังกฤษอีกแล้ว อังกฤษอีกแล้วอะ อะไรอะ โอ้โห ไปอังกฤษอีกแล้ว มันเพชรโอ้โห หมุนซะแรงเลย หมุนซะแรงเลย โอ้โห เหลือไม่สามพันหมดไปเยอะเลยเนี่ย เออ ลีลาอยู่ได้คุณมิ อาเรโน อาเรโนซานติ โอ้โหฝรั่งเศส บอลดำเทพจะไม่มี โอ้โห โอเคโอ้กว่าจะมาหลายนาทีอยู่ ประมาณหนึ่งนาทีได้เมื่อกี้โอ้โหโคตรนานเลย อะไรจะขนาดนั้นวะ เปิดก็ยากมันต้องมารอโอ้โห อีกแล้วเหรอวะ เปิดก็ยากต้องมารอตรงนี้อีกต้องมาก็นั่งกดอย่างนี้อีกโอ้โหกูละเซ็งโอเคทีเดียวได้วะรอบนี้ รอบนี้ทีเดียวได้เลยวะ มา อิตาลีอิตาลี สวยพอได้ลุ้น พอได้ลุ้น บอลดำ ไม่น่าใช่ iconic วะ เบอร์หกไม่น่าใช่ iconic วะ นะฮะ โอ้โห โอ้ทีมบุรีรัมย์นี่หว่า สเกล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 ได้จะได้แล้วสเกล สเกลบุรีรัมย์น่าจะได้แล้ว ต้องไปเปิดนะฮะ ต้องไปเปิด full team บุรีรัมย์ซะแล้วนะครับผม อิตาลีรอบสองมาสองตัวติดมา โอ้โหบอลทอง คนละเชื่อเลย <laughs> ยากจังเลย โอ้เซ็งตรงเนี้ยเนี่ยต้องมานั่งกดอย่างเงี้ยเซ็งชิบหาย คนเข้าเยอะมั้งน่าจะน่าจะทั่วโลก เข้าพร้อมกันเข้าเปิดพร้อมกันอย่างเงี้ย โอ้โห มาอย่างงี้เหมือนเพกเหมือนเพกเอ่ออะไรนะบาเยิร์นนะฮะ โอเคครับผมมาต่อฮะเหมือนไฟจะดับวะเมื่อกี้ เหมือนไฟบ้านผมจะดับวะ เสียวจังเลย เสียวจังเลยอิตาลีครับผม อิตาลี โอ้โหบอลทองอีกแล้ว บอลทองอีกแล้ว โอ้โหอย่างเซ็งเลย นะ อย่างเซ็งเลย เหลือเงินไว้สามพันเจ็ดจะหมดแล้วนี่เหลือพันเดียว iconic ยังไม่มาสักตัวเลย iconic ยังไม่มาสักตัวเลยวะ ต้องเล่นสูตรวะ ต้องเล่นสูตรละ ไปไปอิตาลีเมื่อไหร่กดข้าม ต้องเล่นสูตรแล้ว <laughs> เชียมันไม่ไปสักทีดิ มันไปอิตาลียากกันนะทุกคน ค่อนข้างยากว่ะแพ็คเนี้ย อาเรียโนกู เอาไว้เปิดฟันบัสเตนดีกว่ามั้ง <laughs> แล้วเมื่อไหร่ฟันบัสเตนจะมาวะ อิตาลีกดข้าม บอลดำก็จริง แต่ไม่ใช่ iconic แหมชุนเลยชุนเลย โอ้โห มา อิตาลีกดข้าม อิตาลีกดข้าม <laughs> พอแล้ว เริ่มร้อนเริ่มร้อนนะฮะเริ่มมีร้อน เริ่มร้อน โอ้โหยากจังวะ iconic ไม่มาเลยอะ ไม่มาเลยหมดไปสามพันแล้วเนี่ย เปิด fail บ่อยเหลือเกิน บอลดำมาเท่าไหร่แล้ววะดำมาสองเหรอ ดำมาสองโอ้โห เริ่มท้อแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้วว่ายากเกิน โอ้ย โอเค เฮ้ยเข้าใจแล้วว่าคนเข้าเยอะ เฮ้ยน่าจะรอมันผ่านสักสักสิบยี่สิบนาทีก่อน อันนี้มันก็ยี่สิบนาทีแล้วเนี่ย บอลดำ บอลดำเฉย โอ้โห เดมเบเล่ สามพันเจ็ด อู้อีกสามร้อย นักเตะเต็มนะผม ลบแป๊บ เปิดได้อีกสามครั้ง เปิดได้อีกสามครั้งครับผม ลบนักเตะแป๊บ โอเค มาต่อ นะฮะ มาต่อ มาต่อ สามครั้งสุดท้ายแล้วของผม สามพันไม่ได้ ไม่ได้ iconic เลยว่ะ สามพันไม่ได้ iconic เลยอะ อยากจะร้องไห้จริงๆเลย โอ้ ตัวซ้ำ มันชักจะใหญ่ มันชักจะเยอะแล้วเนี่ย เหลือเงินไว้สามพันเจ็ดใกล้จะครบแล้ว อีกสองครั้ง ไปได้อีกสองครั้ง ไม่ไปอิตาลีเลยอ่ะ ยากจังวะ ยากจัง โอเค ครั้งสุดท้ายครับผม ครั้งสุดท้ายแล้ว ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็จบ นะ ค่อยไปดูไปดูกันใน stream เอานะฮะ มาสุดท้ายจริงๆ อีกสักครั้งหนึ่ง อีกสักครั้งหนึ่ง สุดท้ายจริงๆอะ โอ้โห ทำไม่ได้ก็ต้องไปรอดูใน stream อีกทีนะผม จะเปิดต่อใน stream นะฮะ ไอ ดีผมนะ ไอ ดีผมจะเปิดต่อใน stream นะฮะ เออ สุดท้ายก็มีลุ้นว่ะ เฮ้ย โอ้ย พอ <laughs> นะ โอเค ไอ ดีผมจบไป ต่อไปเรามาดู ไอ ดี เอฟ ซี กันดีกว่านะครับ เบื่อตรงนี้ว่ะ โอเคครับผมมา ไอ ดี เอฟ ซี ฮะ เปิด หนึ่งพัน เอ้ย สามพันสองร้อย เหลือเงินไว้ หนึ่งหมื่น นะ เหลือทองไว้ หนึ่งหมื่น นะ ไอ ดี เอฟ ซี ขอให้ได้เหอะ ไอ ดี ผมไม่ได้สักตัวเลยอะ ร้อน ร้อนแล้วเนี่ย ร้อนแล้วเนี่ย อารมณ์ร้อนแล้วเนี่ย มา มา ฟรีสามครั้งไปก่อน ฟรีสามครั้งไปก่อน ของฟรีก็ยากหน่อยนะครับ เออ เอาดิ เอาดิ ของฟรี มาครั้งที่สองของฟรี ของฟรีครั้งที่สองจะได้เปล่า ของฟรีค่อนข้างออกยากนะฮะ โอ้ เดมเบเล่ได้ทุกคนปะนี่ฮะ เดมเบเล่ได้ทุกคนปะนี่ ผมก็ได้ไปแล้วสองตัวเมื่อกี้ โอเค ของฟรีครั้งสุดท้าย แล้วก็จะเข้าเนื้อกันแล้วทีนี้ ของฟรีหมดแล้วก็น่าจะเข้าเนื้อกันแล้ว เฮ้ย อิตาลีว่ะ อิตาลีว่ะ เหล็ก เหล็ก อื้อหือ ทำมากูเสียว มีอาการเหล็กฮะ ไปเข้าเนื้อแล้วครับผมทีนี้ สามพันสองร้อย เข้าเนื้อแล้วฮะ ไม่มีฟรีแล้วเข้าเนื้ออย่างเดียว อิตาลีครับผม ได้ลุ้น ได้ลุ้น อื้อหือบอลเงินไม่ต่างกันนะเรา ไม่ต่างกันนะ ไป เข้าเนื้อเข้าเนื้อนะผม <laughs> โอ้โห ข้ามเลยฮะ ไม่น่าลุ้นก็ข้ามไปเลย โอเค เข้าเนื้อเข้าเนื้อ <laughs> เข้าเนื้อล้วนๆช่วงนี้ นะฮะ อิตาลีมา มา อื้อหือ ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะอธิบายยังไง ไปฮะ เออ อิตาลีว่ะ แม่เปิด เอฟ ซี แม่งอิตาลีมาบ่อยจังวะ เออ เอาดิ <laughs> มาบ่อยก็จริงนะ แต่แม่งบอลบอลเงินบอลทองไปเรื่อยนะฮะ เออ บอลเงินบอลทองไปเรื่อยเลยนะผม มา ลุยลุยลุย ลุยลุยลุย ลุยกันต่อ นะฮะ จะได้ปะวะ จะได้ปะวะ ยากจัง รู้สึกว่ายากจังเลย ยากจังเลย หมดไปเท่าไหร่เนี่ยห้าร้อยแล้วมั้ง ยากอยู่เลย ยากจังโว้ย เออ อังกฤษไปดิ อังกฤษไปดิ โอเค ต่อต่อเราต่อ นะ เปิดต่อ ขอให้ได้เหอะ จริงๆ ของผมเดี๋ยวค่อยบรรลุใน stream ต่อนะ ลุ้นใน stream ต่อ เอาตรงนี้ให้มันได้ก่อน ยากจังว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยฮะ ตัวดีๆมีเยอะ แต่เปิดยาก iconic มาตั้งสี่ตัวทุกคน iconic มาสี่ตัว แต่แม่งเปิดไม่ได้สักตัวเลย เออวะเอาดูเอาวะ เอาวะ ยังไงวะ มันยังไงกันวะเนี่ย สเปนเหรอ ข้ามไปดิ รอดูทำไมอะ แหม่ หงุดหงิด ฉุนเฉียว หัวอุ่น โอเค ไป <sighs> เศร้าจังวะ ทุกคนเปิดได้ตัวไหน คอมเมนต์ได้นะครับ ทุกคนเปิดได้ตัวไหน คอมเมนต์ได้นะฮะ รู้สึกมันเศร้าจังเลย หมุนนานลงวะ อิตาลีครับผม อิตาลีฮะ เออบอลทองอีกแล้ว โอ้ <laughs> มีแต่บอลทองทั้งนั้นเลย อิตาลีอ่ะ ถามจริง สามพันไม่ได้สักตัว เปิดบาเยิร์นยังง่ายกว่าผมว่า บาเยิร์นมาง่ายกว่านะ โอ้โห ไม่ไปอิตาลีอีกแล้ว วินิซิอุสเหรอตัวเดียวกันเป๊ะ <laughs> ตัวเดียวกันเป๊ะนะผม ก็วางมาวันนี้ฮะ โอ้โห หมุนอย่างนี้ เอาวะ ทุกคนคิดว่าได้ปะ ทีเดียวได้ของฟรีอย่างเงี้ยได้เลย นะฮะ เรามันโอ้โห สุดๆแล้วนะผม สุดๆแล้ว สุดๆแล้ว เออ เอาดิ เอาหน่อยเว้ย เอาหน่อยเว้ย เออ แม่ง <laughs> คือมันอะไรวะ บอลทองทั้งนั้นเลยอะ บอลดำอิตาลีมีประมาณสิบคน บอลดำอิตาลีมีมีประมาณสิบคน รวมรวม iconic นะ ประมาณสิบ ไม่ออกเลยวะ งบก็เริ่มน้อยลงไปทุกที ทุกที <laughs> งบก็เริ่มน้อยลงไปทุกที ทุกทีนะฮะ เริ่มน้อยลงไปทุกที อิตาลีครับผม เออ มาบ่อยกว่าของผมอีกนะคนเนี้ย ของผมไม่ค่อย ใช่ ใช่ปะ ไม่น่าใช่ โอ้ ใจกูเป๊ะหมดเลยเมื่อกี้ <laughs> ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่นะฮะ โอ้ย นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อิมโมบิเล่นะผม ลาซิโอ โอ้ เกือบดีใจแล้ว เกือบจะดีใจแล้ว นะ งบก็จะหมด วันนี้ หกพันสองร้อย สักตัวก็ไม่ได้ แล้วดูดิ เหมือนจะไม่ได้เลยว่ะ ลุ้นกันไป ลุ้นกันไป โอ้โห อิตาลี นี่แหละผมไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่ว่ะ <sighs> มันยากเกินไป เออ ยากเกินไป ยากเกินจะทนไหว โอ้ สเตอร์ลิงไง ฟานบาสเตน ผมว่ายากกว่านี้อีกมั้ง <laughs> อันนั้นมีกี่คนวะ มาทีละสาม อันนี้มาทีละสี่ ทีละสี่ยังไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห บาเยิร์น ไม่ใช่ เออ บาเยิร์นนั่นแหละถูกแล้ว ค่อนข้างยาก ต้องงบสัก โอ้โห หกพัน งบผมเหลือหกพัน ถ้าผมเปิด ถ้าผมเปิดหมดนั้นไม่ได้ก็ ก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าเจ็บใจสุดๆไปเลยนะฮะ มาดริดกับเอ็ดมาดริด ปันจันนะฮะ โอ้โหย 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 หิวโหย <laughs> เออ อังกฤษเหรอ ข้ามดิ โอ้ สเตอร์ลิงมาซ้ำ เพื่อ โอ้โห แสดงว่า แสดงว่าวันจันทร์นี้ผมอาจจะเกลือนะเนี่ย เจ้าฟิลิกหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยจะได้กับเขาไหม น่าจะไม่ได้นะ ส่วนตัวมา อิตาลีต้องมาแล้ว โอ้ย ตัวเดิมๆ นะ ตัวเดิมๆ ไอตัวที่ไม่เคยได้ก็ไม่เคยจะมา เอา เอาว่ะ สองครั้งติดว่ะ ได้ลุ้นสองครั้งติดว่ะ เออ เอาดิ สองครั้งติดว่ะ ไม่บอลทองก็บอลเงินอ่ะ อิตาลีอ่ะ นะผมมีสองอย่างก็คือไม่บอลทองก็บอลเงินอ่ะ โอ้โห เฮ้ย โอเคนะครับผม เก้าร้อยสุดท้ายนะฮะ โอ้มันไม่อยากให้เกลือเลยอะเอาจริง เปิดให้คนอื่นนะไม่อยากให้มันเกลือมันไม่ใช่ของผมอะ อยากให้ได้อะเอาจริง มา นักเตะเต็มว่ะ ก็ต้องขออนุญาตลบของเขาอีกนะผม ลบตัวที่เปิดได้เมื่อกี้ก็แล้วกันนะ น่าจะไม่ว่ากันนะ นะนะเครียดแล้วเนี่ย เครียดเอาจริง โอเคผมมา แปดร้อยสุดท้ายลุยต่อนะฮะ ได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ทำเต็มที่แล้วนะครับผมเต็มที่แล้วนะฮะ เต็มที่แล้วจริงๆว่ะ ดวงมันจะไม่มานะทุกคน ทำใจ ทำใจอย่างเดียว โอเคต่อมา เจ็ดร้อยสุดท้ายนะครับคลิปนี้น่าจะยาวเหมือนกันนะ <laughs> น่าจะยาวนะฮะ โอเคมาได้ลุ้น พอได้ลุ้นอยู่ โอ้โหดูดิทุกคน อิตาลีก็จริงแต่มีแต่บอลทองกับบอลเงินน่ะ มันก็ไม่ไหวนะเว้ย อย่างงี้มันก็ไม่ไหวนะ โอเค หกร้อยสุดท้าย อย่างงี้ก็ไม่ไหวนะครับ อิตาลีแต่มีแต่บอลทองกับบอลเงินก็ไม่ไหวนะครับ มันก็ไม่ได้เลยนะฮะ ไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ ได้ลุ้นอยู่ แต่มันก็โอ้โหผลออกมามัน เป็นที่แบบนะ สามพันคูณจะได้สักหนึ่งนะสักสองไหม เปิดหมื่นหนึ่งอ่ะต้องมีได้บ้างแหละผมว่า โอ้โหหมื่นหนึ่งก็ใช่ว่าโอ้โหเขาแพงกันนะ ต้องซื้อเติมเติม myclub coins หลักพันเหมือนกันนะ หมื่นอ่ะเงินหนึ่งพันก็โอ้โหหายากนะ ส่วนตัวผมคือเปิดไม่ได้เลยอ่ะ iconic สีม่วงๆแดงๆไม่มีมาให้เห็นสักตัว เออมาพอได้ลุ้น โอ้โหดูดิ ไม่บอลเงินก็บอลทองอ่ะ อืม ตัวนี้มาสามครั้งแล้วมั้ง เนี่ย มาสามครั้งแล้วมั้ง โอกาสโอกาส โอกาสอย่างนี้ โอ้โหท้อว่ะทุกคน ไม่เคยรู้สึกท้ออะไรขนาดเนี้ยเอาจริงนะ ท้อชิบหายปฏิคอนิก โอกาสได้มากี่เปอร์เซ็นต์วะ มาสุดท้ายแล้วฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผมมันไม่ได้จริงว่ะ หมดแล้วครับผมเหลือเงินไว้หนึ่งหมื่นโอเคครับผม วันนี้ก็ไม่ได้สักตัวเลยหกพัน หกพันสองร้อยสองไอดีรวมกันไม่ได้สักตัวเลยอะ เจ็บอยู่นะทุกคนเจ็บนะ ค่อนข้างเจ็บค่อนข้างเจ็บเลยว่ะ ค่อนข้างเจ็บเลยว่ะ ค่อนข้างเจ็บว่ะ มาตั้งสี่คนว่ะไม่ออกสักตัว โอ้โห ใครเปิดได้ตัวไหนก็คอมเมนต์นะครับผม ใครมีเรโน่ก็เอามายืมรีวิวด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ทัวร์นาเมนต์เปิดให้รับสมัครแล้วนะครับผม นะงั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปละ บ๊ายบาย let's go.